อันนี้ลมพัดบ่ปลิว
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาซื้อร่มกัน
ลมพัดบ่ปลิว บ่ตัวนั้นลมพัดบ่ปลิวเลย
<laughs> ซื้อร่มให้แม่แล้วก็ แม่ค้าที่ตลาดก็ฝากซื้อด้วย <laughs> พอดีเห็นซื้อ
ต้องมัดแน่นๆเลยต้องมัดแน่นๆจึงบ่ปลิว ถ้ามันมัดไม่กับปลิว
นี่เลย เอามอไซค์มานะทุกคนนะ
เอาที่ร้อยบ่ล่ะ
นี่นะคะเขาประกาศให้ดู
แล้วกามึงฟังอะไรนี่เบิ่งนี่นะ
ได้หมดตอนที่เขายังไม่
พูดน่ะ โอ้
ใหญ่ได้หรอ
แน่ โอเคโอเค ไอ้รถดีเลยป่ะ 380เอาเปลี่ยนเลยเนี่ยพอ
บอเปลี่ยนเอาไส้ใหญ่เมดวันนี้
เปลี่ยนเลย รถไหนเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาซื้อไหมนี่ขี่มอเตอร์ไซค์มาซื้อได้นี่นะ ได้เอาเราให้380โอ้สุดยอดเลยโอเคโอเค เอาสีเอาคือกันคือเก่ามันมา นี่มันแบบลายอย่างนี้นี่เนาะ
มีน้ำเงิน
มีลายอย่างนี้มั้ย
น้ำเงินแดงลาย
เอาลายแบบนี้แหละแต่แบบตรงไหน
นะ
โอเคโอเคเอาตรงนี้แหละ โอ้สื่อไหนเลย
บเอาแล้วว่าน้อยบัดนี้บ่
ไม่เอาแล้ว
เอาเขียวนะคะหนึ่งกลางให้เบิ่งหน่อยเด้อเซ็กสภาพให้มันเรียบร้อยซะ
เก็บอะไรไป
มันฝากซื้อ <laughs> กลางเบิ่งกันอยู่นี่แหละ
ตัวรักษาข้าวนะ แบบนี้นะ วันนี้ ทางบ้านฝากซื้อร่มนะครับวันนี้ ซื้อร่ม ให้แม่ มีมอไซค์มาก่อนเนี่ยเอาเมื่อไหร่วะ หรืออาตีมันตั้งแต่
ปานจะเอารถเฮามารถเฮากับสิใส่บ่ได้คือกันนั่นแหละ แบกเอาให้เขามัดแล้วก็แบกกัน อุยุอุยุ
เดี๋ยวจะไปเป็นอุปกรณ์การทอด
ซื้อใหม่อีกแล้วบ่ฮัน
มันเริ่มผุพังแล้วมัน
นี่เขาซื้อที่ตากอันนี้
ครบปี
เอาไป
เฮ็ดเนี่ยแหละเดียวนะไม่เคยไปกินนะคือมันทอดกินแบบง่ายๆอะนะไม่ต้องรีบ
ซื้อหมูเมื่อแล้วมือนี่เอ็ดเลย พรุ่งนี้ทำเลยนะจ๊ะ จะลองแนวตากใหม่ เอ็ดยังอันนั้นน่ะ
ที่ร่มมาบ่ล่ะร่ม
เป็นยัง
ร่างไงมันบ่มีเขียวแบบอ่อนๆนะมันเข้มเลย
คือจะเอาลายบ่ล่ะเพื่อน
ล่างนะ
มันเป็นแต่ข้างนอกเฉยๆได้ข้างในน่ะมันเป็นแบบว่ากัน UV ได้ มันจะเป็นสีเทา
มันมี UV ผสมกัน
เอาเขียวนี่ก็ได้ ได้อยู่
ได้เอาเขียวนั่นแหละ
มีได้เนาะ
เอาละกลางให้เบิ่งหน่อยค่ะตัวมาใหม่นะ
ไม่เขียวแบบขนาดนั้นเขียวเขียว
เขียวขี้มะ
เข้มนะมาละ
ก็มาเป็นรอดเป็นรอดมาและล่ะ
ใช่ถนอมกับผมบ้างเหรอ
โอเค ตอนนี้ก็
เอารถมาละเขียว
เอาไว้ซื้อให้ลูกเล่น <laughs> จะมาออกรถออกอย่าง โอเค ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเขาก็จะกางให้ดูนะคะทุกคน นี่เลย อันนี้ก็งามได้ละ
ใหญ่เลย
โอเค
นะ ครึ่งล่างเลยได้ ล่างหนึ่งไม่แค่แต่ล่าง
โอเคนะคะ เดี๋ยวครูติ๋วจะจ่ายตังก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า